สวัสดีครับ ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เรามาวังสามหมอกันครับผม เรามาหาหลวงปู่ หลวงพ่อพระอาจารย์ที่วังสามหมอ ตอนนี้เขาก็มาแวะเซเว่น เขามาพญาจระเข้ครับผม นี่วังสามหมอครับ ใหญ่ครับผม ตอนนี้เขาก็แวะเซเว่นอยู่ครับ เขาก็มาถึงแล้ว ต่อไปเขาก็จะเข้าวัดหาปู่ครับ อากาศก็ฮ้อนครับผม เอ้าฝนครับ จอดหน้าเซเว่นซื้อของครับผม ซื้อกาแฟไปปู่ฉันครับ นี่เขาก็มาอยู่หน้ารูปปั้นศาลจระเข้ใหญ่ครับผม มีตำนานเล่าขาน คือวังสามหมอ โอ้ย แดดฮ้อนเอา แดดฝน ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเอาฝน โอ้ย ต่อไปเขาก็จะได้เข้าไปในสำนักครับผม แดดฮ้อนเอาฝนครับ เอาเซเว่นมาใส่ฮอดถุงให้วะ โอ้ ขี้ได้แท้
เออ ก็ได้ซื้อถุงก็
ฮะ ขายฮอดถุงพร้อม เขาตาย เดี๋ยวนี้เขาขายแค่ขั้นติ ร้านค้าเขาคือให้ธรรมดา
ร้านค้า
เราได้กาแฟไปให้หลวง ให้ปู่ฉันครับผม
ออเมมเบอร์ซะ กดผิดเบอร์
ฮะ
จักมันอีหยังบัดนี้แฟง
เธอจ่ายเครดิตป่ะ
บ่
โอเมมเบอร์แบบไหน
แต้ม แต้ม บัดมากดเบอร์เจ้าของใส่บ่ถืก เฮ็ดจั่งใดบุบัดนี้ ตอนสมัครทีแรกนะ สิแม่นลืมเบอร์ สิแม่นหลงกดผิด
ของเธอกดนี่วะ เธอสะสมแต้มเซเว่นบ่
เออ
เอาแล้วมันเฮ็ดจั่งใดบัด ได้บ่บัดนี้
บ่ได้แล้ว
ค่อยไปเฮ็ดบ้านเนาะ
สมัครใหม่ได้บ่บุ เปลี่ยน
ตอนนี้เขาลงเขาไป เขาก็จะไปฮอดสำนัก สำนักหลวงปู่แล้วครับผม
ลงเขา
ลงโน้นไปครับ เว้าผิดครับ เดินทางเขา
นั่นได้อยู่
ไปได้อยู่ รถอีแตนแล่นอยู่
อ๋อ มันมีเน็ต
โอ้ย ถ่ายวิดีโอไหม โอ้ หม่องนี้ก็บ้านเขา บ้านกล้า บ้านนาแหละครับเนี่ย
เดินมาต่อแล้ว
ดีอยู่เป็นทางอะ ตะกี้เนี่ยเป็นไฮ่นา คันนาธรรมดาเนาะ มีกอไผ่อยู่ตกตุ่มบาดนี่
เทใส่นะ อันนั้นเนาะ โอ้ เป็นนักท่องเที่ยวอยู่ สมอง
ทางเข้าสำนักครับผม เอาปลาซิวหน่อยตอนนี้แท้ เออ เจ้าบ่มาใส่ไอ้ ใส่บ่วะ
ปีหน้านี่คนมานี่เที่ยวบ่ได้ดอกนะแพง
อ๋อ ค่อยเอาดินมาใส่อีก
มีคนมาใส่
เอาคันมานี่ คันได้หมานนี่ถืก 100,000 เด้ แสนขึ้นนะ ไป ได้สามตัวตรงแสนขึ้นนี่ มาเททางให้รถนี่ เอาหินลงรถนี่ บอกไปยามใดก็บ่ออก ไปออกออกงวดหน้าพุ่น บอก 90 ก็บ่ออกเนาะ ไปออกออกงวดหน้าพุ่น บ่ได้สิไปนำทันแบบนั้น เบิดเงินหน่อยๆ บ่แม่นหน่อยๆ เพิ่งอยู่อิสราเอลแล้วบอก <laughs> แต่ปู่ฮู้ ปู่ก็สิซื้อเองแล้ว เราก็ยังว่าแล้ว เดี๋ยวครับ เฮามาฮอดสำนักเขาแล้วครับผม มาพ้อปู่แล้วก็สิมาอาบน้ำมนต์แล้วก็จบภารกิจครับ เบิ่งเพิ่นนิมนต์ให้ไปอยู่บ้านก็บ่ไปติ ย้อนลูกศิษย์บ่ให้ไป มาอยู่วัดบ้านซะติ
จักหน่อยซ่องนี้เข้าบ่ได้เลยเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่เนาะ บอกแล้วตัดออกกันแล้ว โอ้ย พอดีตัวหัน เพิ่นสันเข้าไปพุ่น ของปู่แล้วสันเข้าครับเดียวบ่แฟน
ได้สั่น
ไป มีอะไรมาให้ปู่ฉันบ้าง ลงแล้วแล้ว เด็กดาบ ปู่อยู่ไสบัด ปู่ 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 ตอนนี้เราถึงแล้วครับ ให้อหย่าง ขอลงไลฟ์เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ